แม่ทัพภาคที่ 2 ต้อนรับคณะทหารลาว กระชับความสัมพันธ์ด้านความมั่นคง สร้างความสงบสุขตามแนวชายแดนไทยลาวอย่างยั่งยืน วันที่ 18 กันยายน 2568 ณ กองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ 24 ค่ายประจักษ์ศิลปาคม อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี บรรยากาศเต็มไปด้วยความเป็นมิตรและแน่นแฟ้น เมื่อพลโท บุญสิน พาดกลาง แม่ทัพภาคที่ 2 พร้อมด้วยผู้บังคับหน่วยทหารในพื้นที่ ได้ให้การต้อนรับพลจัตวา วันทอง บุดตะวง รองหัวหน้ากรมใหญ่เสนาธิการกองทัพประชาชนลาว และคณะ ในโอกาสเดินทางมาเยือนกองทัพภาคที่ 2 อย่างเป็นทางการ การมาเยือนครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นไปตามธรรมเนียม แต่ยังเป็นหมุดหมายสำคัญในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ และขยายความร่วมมือทางทหาร ระหว่างกองทัพของทั้งสองประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เพื่อรับมือกับความท้าทายต่างๆ ตามแนวชายแดนร่วมกัน ในการหารือข้อราชการร่วมกัน แม่ทัพภาคที่ 2 และรองหัวหน้ากรมใหญ่เสนาธิการกองทัพประชาชนลาว ได้กล่าวถึงความสำเร็จของความร่วมมือที่ผ่านมา ซึ่งได้ส่งผลให้พื้นที่ชายแดนไทยลาวมีความมั่นคงและสงบสุข ประชาชนในพื้นที่มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะการประสานงานอย่างใกล้ชิดระหว่างหน่วยทหารของทั้งสองฝ่าย ซึ่งทำหน้าที่เป็นกลไกสำคัญในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นร่วมกันในทุกมิติ พลโท บุญสิน พาดกลาง แม่ทัพภาคที่ 2 ได้เน้นย้ำถึงบทบาทของความร่วมมือนี้ว่า ห้วงที่ผ่านมา หน่วยทหารของทั้งสองฝ่ายได้ใช้กลไกความร่วมมือที่มีอยู่ในการปรึกษาหารือ และแก้ปัญหาร่วมกันอย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะการแลกเปลี่ยนข่าวสารซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญ นำไปสู่การแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ชายแดนได้อย่างเป็นรูปธรรม รวมถึงการแก้ไขปัญหาอื่นๆ ที่สำคัญ เช่น การลาดตระเวนร่วมกันทั้งทางบกและทางน้ำ ซึ่งช่วยป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายได้อย่างดี นอกจากนี้ แม่ทัพภาคที่ 2 ยังได้กล่าวถึงความร่วมมือในด้านอื่นๆ ที่ช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์ในระดับรากหญ้า ไม่ว่าจะเป็นโครงการหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนาน ซึ่งเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศ ไปจนถึงความร่วมมือในระดับภูมิภาค เช่น โครงการปลูกป่าอาเซียน ที่สะท้อนถึงเจตนารมณ์ร่วมกันในการรักษาสิ่งแวดล้อม และสร้างความยั่งยืนในระยะยาว ความร่วมมือทั้งหมดนี้ได้ส่งผลให้ชายแดนไทยลาวมีความสงบเรียบร้อยอย่างแท้จริง ประชาชนมีความมั่นคงและปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน การมาเยือนของคณะในครั้งนี้ นับเป็นโอกาสอันดีที่ผู้บังคับหน่วยทหารของทั้งสองฝ่าย จะได้มีโอกาสพบปะ พูดคุยและแสดงความคิดเห็น เพื่อแสวงหาแนวทางความร่วมมือใหม่ๆ ทางด้านการทหาร ในการแก้ไขปัญหาร่วมกัน ซึ่งจะส่งผลให้เกิดความมั่นคงตามแนวชายแดน และความสงบสุขแก่ประชาชนของทั้งสองประเทศต่อไปในอนาคต คุณผู้ชมคิดยังไงบ้างครับ ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างกองทัพไทยกับลาวแบบนี้ จะช่วยให้พื้นที่ชายแดนสงบสุขขึ้นได้จริงไหม คอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ และถ้าคุณไม่อยากพลาดข่าวสารสำคัญแบบเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ